หลบทางของบาลดินี่เข้าไปแล้วไม่มีตัวเข้าครับ มาครับลูกนี้ RAPHINHA RAPHINHA โอ้โหไม่มีใครตามทันครับขนาดเตโอยัง RAPHINHA มาอีกแล้วล็อกหลบหมดเลยแล้วปั่นลูกนี้แฮตทริกนี่คือวันนี้ผมมีเพจเติมเกมมือถือมาแนะนำนี่เลยร้าน Elastic Shop ร้านเติมเกมมือถือออนไลน์ราคาถูกเปิดให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแถมยังลดสูงสุดถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปลอดภัยไม่ refund อย่างแน่นอนนะครับมีให้บริการทั้ง Facebook และ ไลน์ สามารถไปติดตามหรือสอบถามได้ที่แคปชั่นข้างล่างที่ทิ้งไว้ให้นะครับผมเติมได้ทั้ง Android และ iOS นะครับสามารถไปเติมกันได้นะครับสำหรับใครที่สนใจนะไปเลยครับผมไปเติมกัน มาตามคำขอครับผมเราก็จะมารีวิว RAPHINHA นะครับในวันนี้นะ บางคนเนี่ยอาจจะต้องการดูรีวิวของ RAPHINHA นะครับว่าเก่งไหมหรือไม่เก่งยังไงนะครับเห็นใน TikTok เนี่ยคอมเมนต์มาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับในวันนี้ก็จะมารีวิวให้ดูว่าจะเป็นยังไงนะครับพลังงานของ RAPHINHA สี่ครึ่งนะครับถ้า skill สี่ดาวก็ตำแหน่งที่สามารถเล่นได้ก็จะมี อาร์ ดับเบิลยู อาร์ เอ็ม แล้วก็ แอล ดับเบิลยู นะครับที่เล่นได้นะฮะ ตอนแรกผมว่าจะอัพการเลี้ยงบอลมานะครับแต่ว่าการเลี้ยงบอลเนี่ยมีแค่ควบคุมบอลเลี้ยงบอลแล้วก็ความว่องไวนะครับแต่ผมเหลือบไปเห็นความคล่องแคล่วนะครับก็คือมันจะบวกความเร็วปฏิกิริยาแล้วก็ความว่องไวด้วยนะครับผมคิดว่าสามอย่างนี้น่าจะตอบโจทย์ในเรื่องของ คุณสมบัติของ RAPHINHA มากที่สุดนะครับแล้วก็อัพตรงลอมดอยเตอร์มานะครับก็จะบวกความเร่งความเร็วมาอีกนะครับก็การโหม่งมาอีกด้วยนะครับ นี่ก็คือ stat ข้างในของ RAPHINHA นะครับบอกเลยว่า ตึงๆหนึ่งร้อยสี่สิบตึงๆหนึ่งร้อยห้าสิบตึงๆเลยนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับ stat ของ RAPHINHA นะครับก็จะขึ้นให้ดูแบบใกล้ชิดนะครับผมประมาณนี้สำหรับ stat RAPHINHA นะฮะและเรามาดูคุณสมบัติของเขานะครับจะมีการยิงปั่นโค้งนะครับเหนือชั้นยิงประตูอยู่ที่ไกลแล้วก็เป็น playmaker นะครับผมก็เป็นตัวหนึ่งที่ตอบโจทย์มากๆนะและทั้งเกมรุกทั้งเกมรับเขาค่อนข้างที่จะทำได้ดีนะครับสำหรับ RAPHINHA และวันนี้จะเป็นเกมแรกของผมด้วยที่ผมได้ลองทางด้านของ RAPHINHA นะครับจะเป็นยังไงนะครับผมและผมยังมีอีกตัวหนึ่งที่จะเล่นด้วยนะครับในแผนนี้ก็คือ ผมจะเล่นในแผน สาม สี่ สาม นะครับ มาดูเกมแรกกันนะครับจะรอดหรือร่วงนะครับผมสำหรับ RAPHINHA เกมแรกของผมเลยนะครับผมอาจผิดพลาดประการใดขออภัยท่านผู้ชมด้วยแล้วกันนะครับ มา เริ่มเกมมาก็เปิดเกมได้อย่างสวยงามนะครับโดยการล็อกหลบทางของบาลดินี่เข้าไปแล้วไม่มีตัวเข้าครับเรียบร้อย one goal หนึ่งศูนย์ครับผมจาก RAPHINHA ลูกนี้มีความเร็วมีความคล่องแคล่วสูงมากๆนะครับสำหรับ RAPHINHA นะครับใครที่ต้องการใช้ ไปตามกันได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมมาบอกข้อเสียด้วยนะ มาครับลูกนี้ยาฟินยา RAPHINHA โอ้โหไม่มีใครตามทันครับขนาดเตโอยัง ได้เห็นแค่รองเท้าอ่ะแค่นั้นแหละนะครับผม ดูลูกนี้ครับกระชากหลบเตโอเฮอร์นันเดสมานะครับและยิงประตูที่สองเขาได้แล้ว RaphinhaRaphinha มาอีกแล้วล็อกหลบหมดเลยแล้วปั่นลูกนี้แฮตทริกในครึ่งแรกอ่ะ Raphinha แฮตทริกในครึ่งแรกครับผมอือหือแบบตึงๆครับทั้งความคล่องแคล่วความเร็ว ก็โอเคนะครับเกมรับ หลังจากที่เล่นๆมาก็โอเค ยกมาจังหวะนี้ครับ RaphinHA ยังไงล็อกอยู่ RaphinHA ปั่นซ้ายอื้อหือถ้าไม่ติดทั้ง ไอ้เหี้ยเอ้ย อือหือสามสองไล่มา ตอกหายมาดิ ก็มาดิ หายไปดิ แอสซิสต์ลีครับผม ยิงสามแอสซิสต์หนึ่งนะครับมีส่วนร่วมของประตูทุกเกมในเกมนี้นะครับผมก็ถือว่าเกมเปิดสนามเปิดหัวของผมเนี่ยก็ถือว่าโอเค มาเกมที่สองครับเอาแล้วจังหวะนี้กุกขิกมากไอ้เหี้ยริวาโดไปแล้ว มาจังหวะนี้ยังไงไอ้เหี้ยเอ้ย โห RaphinHA ผิวจัด RaphinHA RaphinHA ไปเอง RaphinHA RaphinHA ทำเหี้ย RaphinHA RaphinHA ยังไงอยู่ล็อกหลบล็อกซ้ายล็อกขวาล็อกหน้าล็อกหลังกระชากไป ยังไงโหหลุดมาอย่างนี้ต้องไม่เหลือโอ้ย โอ้โหแต่รอดักแต่รอดักมาหลุดหลุดเรียบร้อย ฮะ ประตูมึงเหนียวจัง ฮะ RaphinHA อือหือฟาวจานฟาวฟาวฟาวเหลืองหน่อยเหลืองหน่อยเหลืองหน่อยดิ ให้มา RaphinHA RaphinHA ยังไงครับ RaphinHA เปิดมาเข้าหัวหัวหัวป๊อปตีนี้อ่ะ โอ้โห บุกเขาทั้งเกมบุกเขาทั้งเกมไอ้เหี้ย บุกเขาทั้งเกม RaphinHA ล็อกซ้ายล็อกขวาล็อกหน้าล็อกหลัง ไอ้เหี้ยมึงทำเหี้ย RaphinHA ตอกหาย ไป ล็อกล็อกซ้ายล็อกขวา ล็อกหน้าล็อกหลัง ล็อกไปล็อกมา ล็อกไปล็อกมาปั่นโค้งโค้งฮะ ทำเหี้ยอะไรเนี่ย มา RaphinHA มา ต่อมา RaphinHA ขอขอฮะ สวยเอาไอ้เหี้ยสวย โอ้ ชีวิต เนาะชีวิต เอาแล้ว RaphinHA ครับ ล็อกมาสวยตัดเข้าในเปิดมาวินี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 ต่อมาเลเอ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 าต่อมา มุมแคบก็ไม่เหลือนี่สัตว์ เหี้ย โคตรเจ๋งอ่ะ มุมแคบยังไหวครับ มุมแคบก็ถือว่าจบสกอร์ได้ค่อนข้างที่จะคมนะดูดิโอ้โห เข้ามุมเลย มา
Now with James.
โอ้โหต่อบอลกันอย่างสวยงามครับ สวย เจอราร์ดมาโอ้โหเม็ดแดงเอ้ยไม่ใช่หลอดแดงแม่งไม่วิ่งให้กูเลย วิ่งหน่อยวิ่งหน่อยหลอดแดงแล้วนะหลอดแดงแล้วก็วิ่งให้กูหน่อยวิ่งวิ่งโอ้หมด
Well, thanks, Derek. The best
อ้าวเรียบร้อยจีจังหวะนี้เฮร์รี่เคน
Raphinha.
ฮึมไอ้เหี้ยเขาแข็งกว่า ฟรีคิกอันตรายปั่นโค้งโค้งโอ้โห
And what a free kick this is. From that distance, he has to strike it so well.
ฉันมาทำอะไรที่นี่ เดี๋ยวเจอความผิวอะ มาตัดเข้าในแล้วขอปั่นโค้งๆหน่อย
Determined defender.
โอ้โหไอ้เหี้ยให้หลุดไม่ได้ สองหนึ่งไอ้เหี้ยจากนำหนึ่งศูนย์ไอ้เหี้ยโดนสองหนึ่งอะ
Start winning some of those individual battles, particularly in the wide areas, if they're going to get anything out of this.
สวยลา ฟินลาฟิน ตอก มาดิตามทันไหมตามทันไหมแค่นั้นแหละ ขอแค่นั้นแหละจบไอ้หนู จบ แค่นั้น หวานเจี๊ยบ
Off the defender, he keeps his balance and he still hits the target.
ราฟินยา โคตร เร็ว
What a good goal that is.
สวยงามครับ ยิงเข้ามุม
Minutes left for play in this one.
ราฟิน
Leipzig moving the ball forward. What can they do from here?
โอ้โห
Well, they really ball with Gerrard.
นี่อะไรเนี่ย RAPHINHA กระชากมา ตามทันก็ตามมา
A danger here as he runs at them.
ตามทันก็ตาม มา ยังไง อุ้ย อุ้ย
Steven Gerrard.
ล็อกล็อกแล้วโอ้ไม่ยิงวะกูกดยิงนะผมว่าผมกดยิงนะ
Well, they still have designs on the win.
โอ้ย
Well, nothing comes of it. It looked promising.
ผิวจัด
Leipzig have possession again.
ผิวจัด โอ้โห
Raphinha.
อือหือ อือหือ
Snyder.
และเกมต่อไปนี้ผมจะเล่นในโหมดผู้จัดการนะครับผมก็คือ เราจะมาบอกแท็กติกกันก่อนที่เราจะใช้ในวันนี้ครับส่วนของตรงนี้ความเร็วนะครับผมจะเอาเป็นสามขีดนะครับระยะทางการส่งบอลนะครับจะ ประมาณนี้สองขีดนะครับผมแล้วก็แนวการเล่นจะเป็นบุกนะครับการควบคุมตำแหน่งเนี่ยจะเป็นทางด้านของอิสระเลยนะครับผมเรื่องของเกมบุกนะครับก็จะมีประมาณนี้ครับแนวโน้มในการส่งบอลนะครับ จะเอาสักสามขีดนะครับแล้วก็แนวโน้มในการเปิดบอลนะครับเอาสองขีดประมาณนี้นะครับผม ดูไปตามๆกันครับถ้าไม่ทันก็สามารถรีดูได้เลยนะครับประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมไปอย่างรวดเร็วนะครับผมเพื่อจะ กระชับคลิปลงด้วยนะครับแล้วก็จะมาบอกด้วยนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับในโหมดของผู้จัดการทีมนะครับหลังจากที่ผมได้เล่นประมาณสองแมตช์นะครับผมก็ได้เห็นหลายๆอย่างครับของฐานะของ RAPHINHA นะครับหนึ่งเลย ไอ้เหี้ยแม่งหายไปจากสนาม สอง ครองบอลไม่ได้เลยครับครองบอลแล้วออกครองบอลแล้วออกอย่างเดียวนี่ครับผมได้แค่แบบส่งขึ้นหลังส่งสั้นแต่ว่าไม่มีลูกกระชากไม่มีลูกแบบ หาช่องดีๆแบบตัวอื่นเลยนะครับผมก็ไม่รู้นะ ก็อยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยลองตัดสินใจเอาดูนะครับในโหมดของผู้จัดการนะครับว่า ท่านผู้ชมคิดอย่างไร ผมส่วนส่วนตัวผมนะครับผมอยากให้ทุกคนเนี่ยดูในคลิปวิดีโอนี้ ในการเล่นผู้จัดการนะครับก็จะตัดในช็อตที่สำคัญสำคัญที่ทางด้านของยาเมาเนี่ยได้บอลมาแต่ว่าก็อย่างนั้นแหละ คลิปนี้มันก็จะ ไม่ค่อยมี RAPHINHA มากนักในโหมดผู้จัดการนะครับเพราะว่า ไอ้เหี้ยแม่ง หาช่องยากจริงมันหาช่องไม่ได้เลยนะครับสำหรับ RAPHINHA นะส่วนตัวในเล่นในเกมของเกมจริงนะก็ถือว่า RAPHINHA เป็นอีกปีกปีกขวาที่ ก็ยังไม่แพ้ใครเหมือนกันนะครับถ้าแบบเล่นเข้ามือแล้วนะแต่ว่าถ้ามือใหม่อย่างผมเนี่ยตอนนี้นะตอนนี้นะผมยังไม่ได้เข้ามือมากนักนะครับผมผมยังแบบติดติดขัดขัดอยู่ ผมยังติดติดขัดอยู่เล็กน้อยนะครับผมยังต้องฝึกอีกเยอะนะครับสำหรับการเล่นของ RAPHINHA เพื่อคล่องมือ ไปเรื่อยๆนะครับผมก็ลอง เล่นไปเรื่อยๆลองยังไงเผื่อมันจะเข้ามือบ้างนะก็ประมาณนี้นะครับผมใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับแล้วก็ ยังเป็นเหมือนเดิม อีกเช่นเคยนะครับก็ เจ็ดพัน ซับ สามรางวัลสามร้อยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับฝากกดไลค์ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผม